สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกท่านที่ชมอยู่ขณะนี้ สิบ ปี ผ่านไปเร็วมากครับ เพราะเราทำงานหนักทุกๆวัน เรามีปัญหาให้แก้ เราต้องคิดเรื่องงานและพยายามทำให้แบรนด์ Miss Grand Thailand มีคนเชื่อถือมีคนยอมรับ จากวันแรก คำดูถูกของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเวทีราคาถูก เวทีแกงถุงห้าบาทสิบบาท เวทีโสเพณี บางครั้งใช้คำหยาบกว่านั้น เป็นคำที่ท้าทายสำหรับผมเสมอ ผมคิดเสมอว่า นั่นคือการเติมไฟให้กับผม เพราะคนอย่างผม ชอบเชื้อเพลิงที่จะจุด และทำให้ผมต้องเดินต่อไป ขอบคุณคำติฉินนินทา คำกร่นด่า คำดูถูกเหยียดหยามทุกคำ เพราะทุกคนไม่ทราบหรอกครับว่า นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา เพราะเรายึดมั่นเสมอว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร จวบจนวันนี้ สิบ ปีผ่านไปรวดเร็ว เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก เป็นเวทีในประเทศไทยเพียงเวทีเดียว ที่ไปโรงพักบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะไปในฐานะเป็นโจทก์ แต่หลังๆกลับกลายเป็นจำเลยเยอะมาก ขอบคุณรัฐบาลไทย ที่เอ็นดูพวกเรา ตอนนี้ผมกับน้ำมีคดีกับรัฐบาลอยู่ไม่ต่ำกว่า หก คดี และเป็นคดีอาญาด้วยกันทั้งสิ้น ผู้บริหารประเทศฟ้องประชาชน เพราะประชาชนบอกความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ผมคิดว่าการเลิกทาส มีมาแล้วตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ถ้าคุณยังคิดว่าประชาชนทุกคนเป็นทาส รีบเปลี่ยนความคิดก่อนที่จะไม่มีเวลาให้คิดอีกต่อไป ขอบคุณจริงๆครับในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งปัญหาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่เราก็ภูมิใจ และที่สำคัญที่สุดเราภูมิใจน้องๆทุกๆคน น้องๆทุกๆคนจริงๆเป็นคนที่น่ารักที่สุดวันนี้ขาดไปหนึ่งคนต้องขออภัยน้องปอไหมประสบอุบัติเหตุไม่สามารถเดินได้ ตอนแรกจะให้น้องมาในสภาพรถเข็นก็เกรงใจท่านผู้ชมทุกๆท่าน นะครับพอดีขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆ เอาเป็นว่าเราก็ยังคงอยู่เป็นครอบครัวแบบนี้ ในโอกาสที่เรา สิบ ปีนะครับ เราจะใช้ความพยายามมุ่งมั่น ความศรัทธาของผู้คน ความรักของผู้คนที่แบ่งใจมาเชียร์เรา มาชอบเรา เป็นเชื้อเพลิงถังใหญ่ในการขับเคลื่อน Miss Grand Thailand ต่อไปในอนาคต ขอเวลาผมอีก ห้า ปีได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อีก ห้า ปี ผมจะทำให้ทุกคนมีแต่คำว่า Miss Grand Thailand คำเดียวเท่านั้นในประเทศไทย ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ ที่เปิดใจ ยอมดูเรา ยอมฟังเรา จนมีวันนี้ครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ตราบนานเท่านาน สิ่งหนึ่งที่ผมสัญญากับทุกคนครับ ผมจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เพื่อตอบแทนพระคุณที่คุณให้ความรักกับผม ผมจะให้ความจริงใจกับทุกๆคน เพราะว่าคุณให้ใจผมมาแล้ว ผมจะดูแลคุณตลอดไป และในโอกาสครบรอบ สิบ ปี เราเปลี่ยนกฎกติกาใหม่ นอกจากว่าลิมิตอายุที่ ยี่สิบแปด แล้ว ทุกคนที่ยังไม่ได้มงใหญ่ที่สุด Miss Grand Thailand ไม่ว่าคุณจะเป็นรองลำดับที่เท่าไหร่ เมื่อหมดสัญญากลับมาประกวดใหม่ได้ทุกคน เพราะเรารู้ว่าฝันของคุณยังต้องการโอกาส เวที Miss Grand Thailand ให้โอกาสคุณเสมอ และที่สำคัญให้ความยุติธรรม ให้สิทธิ ให้เสรีภาพกับผู้หญิงไทย ทุกๆคนที่จะต้องดูแลประเทศไทยต่อไป สุดท้ายขอขอบคุณสั้นๆ ขอบคุณทีมงานทุกๆแผนกทุกๆคน ถ้าไม่มีทีมงานต่อให้ผมคิดยังไงผมก็ทำไม่ได้ ผมขออนุญาตขอ